สวัสดีค่ะ มื้อนี้มาพบพ้อกับยายปุ๊ Channel อีกคือเก่าเนาะค่ะ คนเก่าคนเดิมจ้ะพี่น้อง มาเด้อ มื้อนี้ก็ยายก็สิมากินข้าวหมกหน่อไม้ที่มื้อยายหมกนั่นแหละจ้ะ เอาข้าวฟรีซไว้จ้ะพี่น้อง แล้วก็มาอุ่น ก็ได้ปลาแห้งแน่เนาะจ้ะ ปลาขาวนาบ้านเฮา แต่คราวพ่อส่งมาให้จ้ะพี่น้อง ผักกับแกล้มก็สิมีถั่วลันเตาหวาน ดอกกระเจียวลวกจ้ะ มาจ้ะ มาแซ่บๆนำยาย ฮ้อนเนาะพี่น้องเอ้ย แดดแดด มาจ้ะ หมกหน่อไม้ใส่ผักกะแยง มาเด้อจ้าเด้อ ไผได้หยังมาก็มากินนำกันจ้า ข้าวเช้า <laughs> เข้ากันคักพี่น้อง ปลาขาวทอด แซ่บพี่น้อง ข้าวก็ติดมือปานบ่แม่นอั่นลูกชาวนาเด้เดี๋ยว <laughs> โอ้ กินข้าวก็ได้ <laughs> ติดมือข้าวก็ได้ โอ้ย โหดอยู่พี่น้องเลย อืม <laughs> หมกยามใดก็แซ่บยามนั้นพี่น้อง บ่ต้องใส่เนื้อหยัง หน่อไม้ล้วนๆจ้ะ เอาทีนี้ก็ ยายก็อิ่มแล้วได้ <laughs> มา เอาไว้พบพ้อกันอีกคลิปหน้าเนาะค่ะ คลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ